ได้ยินเสียงเพลงนี้แล้วคิดถึงวันวานแต่ว่าเปิดนานไม่ได้ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ปิดก่อน <laughs> จาก map ที่เคยเป็นอันดับหนึ่งของ Roblox นะครับ มีผู้เล่น on เซิร์ฟรวมกันถึง ยี่สิบ กว่าล้านบวกๆกันเลยทีเดียว แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับ <laughs> คน on ไม่ถึงแสนนะครับ เหลือแค่หลักหมื่น แต่ก่อนแบบนี้เป็นแบบที่สนุกมากๆนะครับ ผมนี่ตื่นแต่เช้าทุกวันเพื่อที่มาทำอีเวนต์เลยนะ แล้วก็รอเสาร์อาทิตย์เพื่อที่จะเก็บ buff กับผลของเรานะครับ Bone Blossom Candy Blossom นะครับ การทำผลใหญ่เป็นอะไรที่สนุกมากๆ ไม่ว่าจะการทำฟักไข่เล่นวงเล่น bug ต่างๆนะครับ เล่นกับเพื่อนๆ เป็นแบบที่ผมยอมรับเลยว่าสนุกมากๆนะครับ ผ่านมาไม่ถึงปีแบบนี้ กำลังจะตุยแล้วครับ เหตุผลหลักๆที่ทำให้แบบนี้ตุย คนดูน่าจะทราบดี นั่นก็คือพวก dupe แต่ก่อนเราจะมีแค่ต้น Candy Blossom นะครับ ที่สามารถผลิตตังค์ให้เราได้เยอะๆ ใครทำผลโตได้ก็แลกคูณมาเก็บ แล้วก็สามารถปั๊มผลได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีพวกจังริจังไร เอา dupe มาก๊อปปี้ผล มันทำให้ตัวเงินในระบบเกมไม่มีค่าไปเลยนะครับ เพราะว่าใครๆก็สามารถเทรดได้ candy trade ผลละหนึ่งบูทสองบูทอย่างเงี้ย การทำผลใหญ่เลยเป็นอะไรที่แบบไม่น่าเร้าใจและตื่นเต้น ช่วงที่มี Bone Blossom เข้ามา เราก็มีบัคลิงให้เล่นทำใหญ่สุดของระบบเกมก็จะอยู่ได้ที่ประมาณ หนึ่งพัน สองพัน โล ตัวระบบเกมมันได้แค่นี้ แต่ว่าก็มีพวกจังไรอีก เอาโปรมาทำให้ผลใหญ่เท่า map หมื่นโลแสนโลล้านโล <laughs> ทั้งๆที่ตัวเกมมันกำหนดให้สูงสุดแค่ สองพัน โล แต่ว่าพวกนั้นก็โปรมาเล่น ก็ทำให้ Bone Blossom ตายไปอีก พอหมดกระแสการทำผลยักษ์ไป คนดูเขาก็หันมาเล่นสัตว์ยักษ์กัน และมันก็มีพวกจังไรอีกนะครับ เอาสัตว์ยักษ์ไป dupe มาและนำมาปล่อยเกลื่อนตลาดอีกนะครับทำให้ตลาดของ Grow a Garden พังอีกครั้งหนึ่ง ช่วงที่หมึกยักษ์ลุ้งราคาบูมๆนะครับ ตอนนั้นราคาถึง สามหมื่น กันเลยทีเดียวนะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบโคตรว้าวมากเลยนะครับ พอมีพวกตัว dupe เข้ามานะครับ เหลือไม่กี่พันครับ จากหลักพันลงสู่หลักร้อย <laughs> ตอนนี้คือของใน Grow a Garden เนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่มีค่าเลยนะครับ เพราะว่าผู้เล่นเขาเลิกเล่นกันไปเยอะ ส่วนคนที่ยังเล่นหรือว่ายังปล่อยก็อาจจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าก็เป็นผู้เล่นที่ส่วนน้อยมากๆเลย เท่าที่เห็นผู้เล่น on ในแต่ละวันเนี่ย เหลือไม่ถึงแสนเลยนะครับ เหลือน้อยมากๆ คุณผู้ชมครับ ในวันนี้ผมจะมาทำคลิปบอกลาแมป Grow a Garden นะครับ นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายของแมปนี้แล้วนะ ผมจะไม่ได้มาเล่นอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาตัดผล Bone Blossom ทิ้ง แล้วผมก็จะเก็บต้น Bone Blossom เข้ากระเป๋าไปนะครับ ถึงผมจะไม่ได้เล่นแบบนี้แล้วนะครับ แต่ว่าแมปนี้จะอยู่ในใจผมตลอดไปนะครับ ครั้งหนึ่งเคยเป็นแมปที่ผมสนุกมากๆนะ ผมใช้เวลาเล่นอยู่นานมากๆนะครับ แบบนี้เล่นกันเกือบปีกันเลยทีเดียว Bone Blossom ผลนี้แต่ก่อนผมทำไว้ถึงหลักคิวเลยนะ ตอนนี้เหลือแค่ สามร้อยแปดสิบสอง ที วันนี้คงต้องบอกลากันแล้วสินะ อันดับแรกเลยเราต้องปลดใจเอาก่อน ไอเทมชื่ออะไรนะ หัวใจ อ่ะ ตัวนี้ โอเค ปลดใจเอาก่อน โอเค ปลดออกแล้ว มา ผมจะเก็บครับ เก็บได้ไหม อ่าทำไมไม่ขึ้นให้เก็บ เดี๋ยวนะ ขอใช้เป็น ที่เก็บได้ไหมที่เก็บอ่าที่เก็บอ่ะตัวนี้ โอเค ผลนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวขอดูผลก่อน ผลไหนล่ะทีนี้ นี่คือผลที่ผมเก็บออกมานะครับ อือหือเท่าแมปกันเลยทีเดียว ลองไปขายดู ขายหน่อยได้ไหม ราคาเท่าไหร่ โอ้ <laughs> คิดถึงวันวาน แต่ก่อนนี้เก็บทีละผลแล้วก็นำมาขาย ได้ตังค์หลักล้านนี่คือโคตรดีใจ ถึงคิวของต้น Bone Blossom แล้วครับ ลาก่อนนะ Bone Blossom ยักษ์ และเราจะคิดถึงนาย กลับเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเราซะ โอ้ bye bye แล้วก็สัตว์เลี้ยงครับ เก็บให้หมดเลย ที่เหลือก็เป็นดงแครอท <laughs> เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน ขี้เกียจเก็บนะครับ ไหนขอดู seed หน่อย ไม่ได้มาตั้งหลายเดือนนะครับ มีอะไรใหม่บ้าง โอ้ เราคงจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ ว้าว ร้านค้า มีสปริงเกอร์มาเพิ่มเติมไหม ไม่มี master สปริงเกอร์ไปไหนอะ อ๋อ นี่ไง grandmaster ไข่ล่ะ ไข่มีอะไรบ้างไข่ ถึง jungle อ๋อ เหมือนเดิม เฮ้ย อะไรเนี่ย silver โก เฮ้ย มีหมูด้วย โอ้ นี่ครับ โอ้โห ใช้ master ประตูมิติไปไหนวะ teleport เฮ้ย ไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย มัน teleport มาไหนเนี่ย โอ้ ตลาดสด <laughs> เอาของมาขายตรงนี้ โอ้ ตัวอะไรอย่างใหญ่เลย ว้าว โอ้และคูณยักษ์ <laughs> โอ้ มีตลาดด้วยนะครับ ตัวอะไร เต่ายักษ์ตาแดง <laughs> ไหน อุดหนุนได้ไหม ซื้อยังไง เต่ายักษ์ตาแดง ทำไมไม่มีที่ซื้อ ซื้อเป็นอะไรเนี่ย เป็น เป็นดาว ดาวหาจากไหน อ๋อ ดาวต้องเติม Robux โอ้ ไม่มีโล มีอะไรที่แบบเป็น เป็นเหรียญไหม <laughs> มีเหรียญไหมทำไมใช้แต่ดาวหมดเลยเหรอ โอ้ นกยูง ว้าว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดาว โอ้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เอาไปไหนแล้วหมึกตัวละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดาว สี่ตัว ไอตัวนี้ เก้าพัน โอ้ เออ มีกิฟฟิน บัตเตอร์ไฟ ไอตัวนี้อะไรเนี่ย ช้าง ร้อยยี่สิบแล้วก็อะไรเนี่ยสไปเดอร์แมนเหรอเนี่ย โอ้ ร้านคนนี้ทำไมเท่จัง โอ้ และคูณ สองพันห้าร้อย ดาว เออ อ๋อขายซุ้มร้านด้วยอ๋อเดี๋ยวว่าเต่าตัวใหญ่มาก <laughs> เต่ายังใหญ่เลย ไหนดูราคาเต่าเขาปล่อยเท่าไหร่ เต่าอยู่ไหนอะดูยังไง อ่าไอ้นี่คิซึเนะ คิซึเนะ เอ้า เต่าอยู่ช่องไหนช่องนี้เหรอ ไม่ใช่ เอ้า เดี๋ยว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 เต่าอยู่ตรงไหน ร้านใครขายเต่า โอ้เต่าโคตรใหญ่ แต่ซื้อไม่ได้ ช้างเรนโบว์ตัวละ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดาว ว้าว แล้วก็ไอ้นี่อะไรเนี่ย ไม่รู้จัก <laughs> ตัวนี้นกยูง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดาว ตัวนี้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า น่าจะเป็นสัตว์ตัวใหญ่พวกนี้ เดี๋ยวทุกคนคลิปนี้เราก็ไว้กันแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกันมานะครับ see you ครับ Grow Garden บ๊ายบายครับผม